สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณแสบคุณจิมแล้วก็ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวขอไอเดียเลยพี่อู๊ด
ค่ะ
ไอเดียเทรดจะใช้วิธีการแบบไหนอย่างไรดีฮะช่วงนี้หรือว่าจะ เป็นไอเดียต่อระยะยาวก็ได้เชิญฮะ
คือจริงๆในไอเดียเทรดของในปีนี้จริงๆพูดไอเดียก่อนเลยแล้วกัน ปีนี้จริงๆก็คือปีเสือนะแล้วก็ผมมองอย่างหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้เป็นโลกของการลงทุนหรือว่าชีวิตจริงเนี่ย เปลี่ยนค่อนข้างมากผมว่านับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2มาก็ว่าได้เนี่ยในรอบประมาณ
อืม
3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดแล้วไม่ว่าในเชิงเศรษฐกิจหรือเชิงอะไรก็ตามนะครับตัวแปรนั้นเนี่ยซึ่งไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดคุณทรัมป์ขึ้นมานะครับที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐไม่โอเคไม่มีใครคิดว่าจะเกิด trade war ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดโควิด -19 ขึ้นมา รวมถึงอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้ ชีวิตจริงก็เปลี่ยน ชีวิตที่เสมือนจริงก็เปลี่ยนด้วยนะครับงั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่านับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมว่าหลายๆเรื่องที่มันเคยสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้กับพวกเรามาก่อนหน้านี้เนี่ย เราเริ่มจะทนทานได้แล้วเราเริ่มที่จะเรียนรู้ได้แล้วเราเริ่มที่จะอยู่กับเขาได้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เป็นเชิงลบเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าจุดเปลี่ยนของสถานการณ์ทั้งหมดนะครับที่เคยมีอยู่นะครับรวมถึงปีนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นปีแรกที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยหลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ยทุกคนคงจะเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่จะลงทุนในช่วงนี้เนี่ยคงต้องเรียนรู้อะไรค่อนข้างจะมากทีเดียวนะครับแม้กระทั่งผมเองเนี่ยผมอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องคริปโตเนี่ยเราต้องไปนั่งเรียนแล้ว คือไม่ได้เรียนเพื่อจะไปเทรดแต่เรียนรู้เพื่อว่า มันเกิดความเป็นไปขึ้นในโลกใบนี้เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันก็คงไม่ได้ นะครับไม่งั้นมันคงคุยเขาลำบากเหมือนกันแล้วก็เราจะได้รู้ว่า อย่างนี้ควรจะยุ่งหรือไม่ควรยุ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว สิ่งหนึ่งที่มัน มีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นชัดเจนมากทั้งในชีวิตเรากับการลงทุนเนี่ยมันคือคำว่าเทคโนโลยี transformation นะครับปีนี้จะเกิดขึ้นค่อนข้างมากเทคโนโลยีเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงพวกโทรศัพท์นะ
อืม
ผมพูดถึงอะไรหลายๆเรื่องรวมถึงแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนี่ก็คือเทคโนโลยีอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ลงทุนในปีนี้เนี่ย เราอาจจะต้องเรียนรู้ทั้งส่วนที่เป็นโลกในความเป็นจริง นะครับและก็โลกเสมือนจริงเราต้องเรียนควบคู่กันไปเลยหรือว่าเราต้องลงทุนควบคู่กันไปเลยมัน เราอย่าทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าสมมุติว่าเราอาจจะบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนที่ไม่ได้เราต้องของจริงเท่านั้นเราต้องซื้อหุ้นที่เป็นจริงๆพวกหุ้นน้ำมันจริงๆธนาคารจริงๆหรือว่าพวกห้างสนามบินอะไรแบบนี้แต่เราบอกว่าไอ้ที่ประเภท เป็นเทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวมันจะเสื่อมถอยไปผมว่าเราอย่าเพิ่งคิดอะไรมุมนั้นอยากให้ศึกษาแล้วก็ตามไปดูนะครับแล้วก็ ให้ความสนใจกันนิดหนึ่งอย่างที่เสยักพูดนะครับว่าเราต้องให้ความสนใจให้ความอะไรกับพวกนี้ค่อนข้างมากๆผมไม่ได้บอกว่าวันปีนี้จะเป็นปีของหุ้นเทคโนโลยีผมกลับมองอีกอย่างหนึ่งว่า หุ้นเทคโนโลยีปีที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะเยอะมากจนกระทั่งผมรู้สึกว่า มันจะทำได้จริงหรือเปล่า กำไรราคาหุ้นบางตัวเนี่ยขึ้นมาเหมือนกับว่ากำไรเขาโตเกิน5เท่าอย่างที่เขาเคยทำเหมือนกับปีก่อนหน้านู้นเขาทำกำไรได้100 ล้านบาท ราคาหุ้นขึ้นเหมือนกับเขาทำกำไรได้ประมาณสัก600 ล้านบาท700 ล้านบาทบางตัวทำได้จริงเพราะว่าบางตัวก็ไปสมดแบบเหมือนกับว่าเขาปูทางมาดีแต่บางตัวเนี่ย
ครับ อืม
เราไม่แน่ใจบางตัวก็ใช้วิธีการปั้นข่าว ผมยกตัวอย่างผมพูดนิดนึงคือเมื่อเช้าผมคุยกับพี่อยู่ท่านหนึ่งท่านบอกว่าเขาบอกว่า เขาไม่รู้หรอกนะ ว่าวันนี้ ไอ้ช้างเนี่ยนะมันขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้ยังไง มันขึ้นไปได้นะมันขึ้นไปเลยเนี่ย
อืม
มันอยู่ข้างล่างมันควรจะอยู่ข้างล่างแต่มันขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้แต่เขารู้ว่าอย่างหนึ่งว่าสักวันหนึ่งช้างมันต้องลงจากต้นไม้
อืม
มันอยู่บนต้นไม้ตลอดไปไม่ได้หรอกมันต้องลงมาจากต้นไม้
อืม
เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งเหมือนกับเป็นคำเตือนอาจจะคล้ายเมื่อกี้ที่เสียยาพูดหรือพี่ยาพูดนั่นแหละว่า บางครั้งเนี่ยราคาหุ้นที่ขึ้นไปเยอะๆเนี่ยผมว่าสำหรับผมนะปีนี้ ก็ระวังกันก็แล้วกันในหุ้นพวกนี้เป็นพิเศษนะแต่ก็ อยากให้นักลงทุนที่ลงทุนในปีนี้เนี่ย ให้ความสนใจไปเรียนรู้อะไรเยอะๆแล้วก็พยายามจะมองหุ้นที่ราคาไม่ได้รุนแรงมากๆเพราะว่าซื้อแพงๆไปผมว่ามันก็เสี่ยงอ่ะมันจะไปไหนต่อได้นะครับถ้าเกิดเราเลือกเป็น sector segment หรือที่มามองผมอยากให้ แยกเป็น3อันอันที่1ก็คือ เป็น sector ที่เกี่ยวข้องกับพวก old economy กันแล้วกันเพราะว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยก็มันควรจะเริ่มเดินหน้าขึ้นไปเรื่อยๆอาจจะมีระเบิดเวลาฝังอยู่ก็คือพวก NPL อะไรนะซึ่งจริงๆจะเกิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอบยากจริงๆว่าเกิดไม่เกิดนะครับไอ้ประมาณ 400,000 500,000 ล้านที่นั่งทับกันอยู่เนี่ยไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าถ้าไม่เกิดก็ดีไปแต่ว่ายังไงก็ตามในกลุ่มที่เป็น old economy เนี่ยผมเชื่อว่ามันเติบโตได้นะครับใน sector สำหรับผมเองผมอาจจะมองในกลุ่มที่เป็นธนาคารนะ เพราะว่าธนาคารเองเนี่ยราคาหุ้นของเขาเองราคาหุ้นถือว่าขึ้นมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับและธนาคารหลายที่เนี่ยตัวเองพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองนะครับจากเคยนุ่งชุดไทยไปเป็นชุดใส่สูทเรียบร้อยแล้วมันผมเชื่อว่าธนาคารขนาดใหญ่หลายๆตัวเนี่ยน่าจะปรับตัวเองได้ที่ผมชอบมากที่สุดก็จะเป็นตัวธนาคารกรุงเทพนะนี่คือยกตัวอย่างของกลุ่มที่เป็น
อืม
old economy ส่วนในกลุ่มที่เป็นอีกอันหนึ่งก็คือสุดขั้วเลยก็คือกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยี อันนี้แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีเนี่ยผมจะเลือกเฉพาะเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแล้วมันเกิดขึ้นจริง แล้วมันต้องเปลี่ยนแน่ๆนะครับ อันนี้ อย่างหุ้นก็เป็นพวกแพลตฟอร์มต่างๆนานาจริงๆหลายตัวเนี่ยราคาขึ้นค่อนข้างแรง ผมมองในตัวหนึ่งก็คือเป็นรปภ.เฝ้าแพลตฟอร์มก็แล้วกันนะครับ ก็คือตัวที่เป็นพวก Cyber Security ผมชอบหุ้นตัวหนึ่งคือ Secure นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก
อืม สีเขียวนะฮะ
คนจริงๆเรายังไม่ทำบทวิเคราะห์นะ แต่ว่าเราเคยสัมภาษณ์ผู้บริหารมาเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นคนที่คอยดูแลระบบแพลตฟอร์มต่างๆนานา ซึ่งใครที่ทำแพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยคงต้องใช้บริการของพวกเขาแหละ ธุรกิจนี้จริงๆมีหลายตัว แต่ว่า Secure ถือว่า Market Share สูงมาก ที่สำคัญคือราคาหุ้น 30 กว่าบาทไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับ
อืม
ผมไม่ได้มองหุ้นเทคโนโลยีว่า Secure ดีอย่างเดียว ผมต้องดูว่าราคาหุ้นเขาต้องไม่สูงเกินไปด้วย นะครับ นี่คือตัว Secure ที่อยู่ฝั่งเทคโนโลยีนะ เป็นตัวอย่าง ส่วนอยู่คนที่อยู่ตรงกลางก็คือเป็นพวกไฮบริด พวกนี้คือ ตัวเองเนี่ยมีพื้นเพเป็น Old Economy แต่ตัวเองเนี่ยพยายามจะต่อยอดไปเป็นตัวเทคโนโลยีด้วย นะครับ แน่นอนครับผมกำลังพูดหุ้นตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเมื่อวานก็พูดไปแล้วล่ะ ก็คือตัว Gulf Energy
อืม
นะครับ ตัวนี้ Gulf Energy เองเป็นคนที่กำลังจะคาบเกี่ยวกับพวกธุรกิจที่เป็นตัว Old Economy เป็นโรงไฟฟ้านั่นแหละ แล้วตัวเองกำลังจะต่อยอดด้วยการทำตัวเทคโนโลยี จริงๆผมไม่ได้คิดว่า Binance เนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัวตอบโจทย์ของ Gulf ผมคิดแค่ Binance เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่คิดอะไรแบบนี้อย่าง Gulf Energy เนี่ยเขาแค่มอง Binance เป็นจิ๊กซอว์หนึ่งตัว เขาจะมีจิ๊กซอว์อีกหลายตัวมากๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อมาต่อยอดให้เขากลายเป็นตัว digital company ในอนาคตนะครับมันนี่คือสิ่งที่ผมว่าถ้าใครมองหาหุ้นแบบนี้ได้เนี่ย หุ้นตัวนี้จะดี
อืม
ครับอาจจะเป็นตัวแม่แบบตัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนคงเดินตาม นะครับ เรากำลังพูดหุ้นที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นสามารถทำได้จริงนะ ไม่ใช่เสมือนจริงนะมันทำได้จริงซึ่ง Gulf Energy เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์คนได้ในระยะยาว วันนี้ราคาหุ้นอาจจะบางคนบอกว่าระยะสั้นมองแบบดูแพง แต่ผมกลับมองว่า Gulf Energy เองนั้นเนี่ยเป็นตัวอย่างตัวหนึ่งถ้าใครประกาศแบบนี้แล้วทำได้เนี่ยราคาหุ้นเขาเนี่ยไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับ แน่นอนครับอันนี้ก็โดยสรุปก็คือว่า คนที่เล่นหุ้นในปี 2022 คุณต้องมองทั้งฝั่งที่เป็น Old Economy เพราะว่าเศรษฐกิจมันจะฟื้น คุณต้องมองฝั่งที่เป็นเทคโนโลยี แต่ขอให้เลือกเทคโนโลยีที่ทำได้จริง ราคาหุ้นไม่แรงนะครับ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะเลือกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่คาบเกี่ยวระหว่าง2ส่วนนี้นะครับ ก็อยู่ทั้งเทคโนโลยีและ Old Economy นะครับ ก็ผมเชื่อว่าถ้าเลือกตัวใดที่ทั้ง3ตัวหรือว่าทั้ง3ส่วนนี้ได้เนี่ยเลือกตัวเจ๋งๆได้ก็จะทำกำไรในปีนี้ได้ด้วยเช่นกัน
อื
อืมนะคะ
มครับ
เอาละค่ะนะก็ พี่อู้จ๋าอวยพรทันหุ้นหน่อยจ้า
จริงๆก็ผมเองอาจจะเป็นคนที่มาออกทันหุ้นไม่นานเท่าไหร่นะไม่นานมากก็เราไม่รู้จะอวยพรกันยังไงก็อายุครบ19ขวบแล้ว นะครับจริงๆผมกล่าวว่าผมจะมาอวยพรทันหุ้นตอนที่ทันหุ้นอายุครบประมาณ50นะ
เออ
19นี้ก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่
เอ้า
ยังมีการเติบโตเราเห็นทันหุ้น มาหลายปีผมอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่นานมากแต่ว่าเราเห็นการพัฒนาการเนี่ยมาหลายปี แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เป็นทันหุ้นเองเนี่ยก็คือความเป็นกลางกับความเป็นจริง นะครับสิ่งที่ทันหุ้นเสนอให้คนมาตลอดคือความเป็นกลางและความเป็นจริง มันทำให้เวลาเราดึงข้อมูลเราเอาข้อมูลมาใช้ในการที่จะไปวิเคราะห์ต่อเนี่ย นะครับก็สามารถทำได้โดยพูดง่ายๆเป็นกลางแหละไม่มี bias เท่าไหร่ นะครับผมไม่ได้บอกว่าสื่ออื่นมี bias นะครับแต่ผมดูว่าทันหุ้นนั้นเนี่ยเป็นกลางแล้วก็เป็นจริงด้วยนั้นอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนเองจะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเสนอข้อมูลที่เป็นกลางและเป็นจริงเนี่ยเวลาคนเอาไปดูเนี่ยมันจะทำให้เขาคิดได้ในสิ่งที่ถูกทางก็ขออวยพรให้ทันหุ้นเองก็ยังรักษาความเป็นกลางและก็ความเป็นจริงไปได้อีกตราบนานเท่านานก็แล้วกันนะครับการที่เป็น สื่อนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในออนไลน์มากขึ้นเนี่ยแล้วก็ของเรามีทั้งสิ่งพิมพ์แล้วเป็นสื่อด้วยเนี่ย ผมเชื่อว่าการปรับตัวของทันหุ้นในอนาคตเนี่ยน่าจะอยู่กับ นักลงทุนได้ไปยาวๆนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าทางทุนเองก็ปรับตัวไปเข้าสื่อได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ก็เอาใจช่วยนะครับแล้วมีอะไรที่ทางเราช่วยกันได้ก็ยินดีนะครับสำหรับตัวผมกับทันหุ้น
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่า
อ่ะนะฮะเราได้สายพื้นฐานนะฮะนักลงทุนนะครับกลยุทธ์แล้วนะฮะ
ค่ะ